สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ มีอึ้ง คลิปโรงแรมดัง หลังแตงโมเสียชีวิต สันธนะเผยคลิปโรงแรมดัง หลังแตงโมจากไปแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม หกห้า ที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวน กองบัญชาการตำรวจนครบาล พันตำรวจโทสันธนะพยุนรัตน์ อดีตตำรวจสันติบาล เดินทางมามอบหนังสือด้วยตัวเอง หลังจากที่ได้มีการส่งตัวแทนมายื่นหนังสือก่อนหน้านี้ เพราะขอเข้าพบพลตำรวจตรีนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์ ผู้บังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจสันติบาล เพื่อช่วยเหลือในคดีการเสียชีวิตของแตงโม แต่ไม่มีใครรับหนังสือนั้น พันตำรวจตรีสันธนะพยุนรัตน์ อดีตสันติบาล ได้พูดคุยและตั้งคำถามกับร้อยเวรพนักงานกองบังคับการสืบสวนสอบสวน ถึงประเด็นเรื่องไม่รับหนังสือขอเข้าพบ ซึ่งฝ่ายธุรการของสถานที่ก็น่าจะรับไว้แล้ว และลงเลขรับหนังสือไม่ใช่เรื่องยากหรือลำบาก โดยเป้าหมายที่ตนตั้งใจจะนำหลักฐานมายังกองบังคับการสืบสวนสอบสวนนครบาล แม้จะทราบดีอยู่แล้วว่าผู้ที่ดูแลคดีแตงโมคือตำรวจภูธรภาคหนึ่ง เพราะสืบสวนสอบสวนนครบาลมีแต่คนเก่งมีฝีมือ และพื้นที่ที่เกิดเหตุคาดว่าจะอยู่ในฝั่งนครบาล ไม่ใช่ตกที่จังหวัดนนทบุรี พร้อมทั้งยังเปิดเผยถึงคลิปเสียงในโรงแรมแห่งหนึ่งที่ถูกปิดกระทันหันหลังจากเกิดเหตุการณ์ ซึ่งอยากให้ตำรวจนำไปตรวจสอบข้อมูลว่ามีความเกี่ยวโยงกันหรือไม่ และประเด็นเรื่องคลิปเสียงนั้นเป็นการสนทนาเพื่อติดต่อสอบถามเกี่ยวกับการจองที่นั่งของร้านอาหารภายในโรงแรมหรู โดยทำทีว่าจะขอใช้บริการ แต่ทางโรงแรมบอกว่าได้มีการปิดกิจการไปแล้ว เมื่อเดือนที่แล้ว หลังจากมีการชะงักไป ก่อนที่จะตอบอีกครั้งว่าอยากให้ประชาชนลองคิดดูให้ดีว่ามีความเชื่อมโยงหรือไม่ ส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถตรวจสอบพยานแวดล้อมได้ แต่ขึ้นอยู่กับว่าจะมีการเปิดประเด็นหรือหยิบยกไปสอบสวนต่อหรือไม่เท่านั้นเอง ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ